ใส้ย่างครับ ใส้ย่าง กิ๋นกั๋นแลงๆ ค่ำๆ ปิ้งหอมๆ หมักเหมาะๆ ใส่เม็ดผักป้อม หอมๆ ใส้ย่างครับ ใส้ย่าง ใผใค่อยากก็ตวยมาเน่อ ใส้ย่างครับ ใส้ย่าง ใส้อ่อนหวานๆ กิ๋นหวานๆ อยู่ดีกิ๋นหวาน ใผใค่อยากก็ตวยมาเน่อ เอาน้ำบ่าลำไยมาตวยเน่อ เข้าใจ๋เน่อ เข้าใจ๋เน่อ มาโวยๆ เน่อ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก วันนี้ปี้หนานเกิ้มจะมานำเสนอเมนู ตี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยครับ ใส้ย่างนะครับ ใส้ย่าง กิ๋นกับน้ำลำไยแหมบึดนะครับ ต๋อนนี้คือเฮาจะซอยแล้วก็หมักไว้ก่อนนะครับ ต๋อนนี้ก็ซอยมาละ ก็จะเสร็จแล้วครับ วันนี้จัดใส้หื้อเลยครับ 1 กิโลครับ เป๋นไส้อ่อนไส้หวานนะครับ แม่ค้าว่าไส้หวานหวานนะครับ วันนี้เฮาจะมาทำเป๋นแบบไส้ย่างแบบเสียบไม้เนาะ นะครับ มันจะได้ง่ายดีครับ ของใผของมันนะครับ เดี๋ยวขอซอยแหมสักกำนึ่งก่อน ถ้าซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาดูวิธีก๋านหมักครับ ก๋านหมัก ก่อนตี้จะไป เอา บอกสูตรหื้อหน่อยก็ได้นะครับ ในก๋านต้มไส้นะครับ ในก๋านต้มไส้เนี่ย บางทีเนี่ยเฮาไปซื้อไส้หวานมาเนี่ย เฮาจะได้ไส้สดมาเนาะครับ คือยังบ่ได้ต้มเตื้อนะครับ ก็ถ้าเฮามาทำจี้อะ เสียบไม้จี้นะครับ เฮาก็ต้องเอามาลวกเหียก่อนนะครับ ขั้นตอนของก๋านลวกก็ง่ายๆ ครับ ต้มน้ำหื้อเดือด ต้มน้ำหื้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเกลือใส่เข้าไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำประมาณ 2 ลิตรนะครับ เอาเกลือใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วกะ ถ้าน้ำเดือดแล้วก็เอาไส้เข้าต้มครับ ไส้เข้าต้ม ต้ม ต้มไปตวย กลนไปตวยเลยนะครับ ใส่แล้วก็กลนตวยเรื่อยๆ นะครับ จ๋นไส้สุกนะครับ สุกกว่านี้จะใจ๊เวลาอยู่ประมาณสัก 10 นาที ก็คือจ๋นน้ำเดือดแหมรอบนึ่งนะครับ ประมาณ 10 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปื้อนๆ ก็เอา น้ำคุหรือกะละมังก็ได้ ใส่น้ำเย็นไว้นะครับ ใส่น้ำเย็นไว้นะครับ หลังจากตี้เฮาปลดไส้ลงมานะครับ หื้อตักไส้แจ่น้ำเย็นนะครับ ประมาณแหม 10 นาทีนะครับ ก๋านทำวิธีนี้จะทำหื้อไส้ขาวๆ จาอี้เลยนะครับ เป๋นสีขาวๆ จาอี้นะ แต่ถ้าเฮาลวกน้ำบ่เดือด น้ำบ่นี่ก็มันจะเป๋นสีดำๆ บ่น่ากิ๋นนะครับ อันนี้ก็เป๋นแหมสูตรนึ่ง เอาละเนาะ บอกสูตรวิธีก๋านต้มไส้ละนะครับ บางคนเปิ้นใส่ไส้สดเลยนะครับ บ่ต้องต้มก็ได้ อันนั้นก็บ่เป๋นหยังนะครับ แต่วันนี้เฮาจะเอามาเสียบไม้เนี่ย ผมเตรียมไม้เสียบมานี่นะครับ เฮาจะมาเสียบไม้จาอี้นี่คือ เฮาต้องเอาไปลวกก่อนหื้อไส้มันแข็งครับ เวลาเฮาเสียบมันจะได้ง่ายๆ เนาะ เอาละ เดี๋ยวขอซอยหื้อมันแล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเครื่องหมัก เดี๋ยวมาดูแหมกำครับ อ้าวละครับ มา เฮามาต๋ำเครื่องหมักนะครับ ในก๋านหมักไส้ หันแล้วยังครับท่านผู้ชม หันไส้ยัง ดู โอ้ สีขาวเหมาะขนาดนะครับ นี่ยังบ่ได้ดีกิ๋นเลยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอามาปิ้งกั๋นแหมอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะของคาวก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า จะบอกว่าในนี้มีอะหยังพ่องนะครับ เนี่ยแบบตี้ตั๋วเก่าชอบเนี่ยเลยนะครับ ตี้ปี้หนานเกิ้มทำเป๋นประจ๋ำเลยนะครับ เอาละ ในนี้ครับ มีหอมขาว ฮากผักป้อม แล้วก็เม็ดผักป้อมนะครับ หรือเมล็ดผักชี มาดูครับ แต่ตะกี้ใส่ไปหน้อยเดียวอยู่ นี่ครับ เม็ดผักชีครับ หรือเม็ดผักป้อมนั่นเองนะครับ เฮาจะใส่ลงไป แต่ใส่บ่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะขมจะคิวนะครับ ใส่ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้เลยครับ หอมๆ หอมๆ ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เนาะ เป๋นสูตรหมัก คล้ายๆ หมักไก่ย่าง ไก่ปิ้ง ปีกไก่สมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ต๋ำ เอาละนะครับ เรียบร้อย บ่ยากครับ มา เฮาจะมาผสมกั๋นครับ ใส่ถุงมือก่อน ต้องใส่ข้างถนัด อ่ะ ใส่ถุงมือก่อน นี่ครับถุงมือ อย่างแรกตี้เฮาจะใส่ลงไปนั่นก็คือนี่ครับ ตี้เฮาต๋ำได้ สามเกลอเนาะ ตี้จริงมันต้องมีต้นหอม ต้นหอมบ่ใจ้ นี่ครับ นี่สามเกลอในก๋านหมักนะครับ ก็มีเม็ดผักป้อม ฮากผักป้อมนะครับ แล้วก็อย่างไง หอมขาวนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไป อย่างตี้บอกคือเม็ดผักป้อมใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าใผชอบกิ๋นแบบหอมๆ เนี่ย รัญจวน เฮาบ่มี เฮานี่เฮาบ่ได้มีผงปรุงรส เฮาจะเน้นน้ำต๋าลนะครับ เน้นความหวานจากน้ำต๋าล ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ หรือจ๊อนเกิ่งก็ได้ ซีอิ๊วขาวครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเยอะหน่อยครับ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกของบ้านเฮาเองครับ ก็คือพริกไทย ใส่เข้าไป เอาหอมหว่านะครับ เอาหอมหว่า เอาละนะครับ ลูกกิ๋นตวยครับ บ่ได้ใส่นัก แต่นี่ก็นักอยู่ ต่อไปเฮามาก๋นครับ มาดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก๋นบ่ต้องก๋นแฮงนะครับ ก่อยๆ ย่วมๆก็เอาละ เดี๋ยวอันตังในไส้มันจะสดออกนะครับ ความหวานของไส้มันจะไหลออกไปเหียนะครับ วันนี้เฮาได้ไส้อ่อนมาครับ ไส้อ่อน ไส้อ่อน เอาละครับ เดี๋ยวเฮาจะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อหื้อน้ำหมักของเฮาทำงานครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาเสียบไม้ปิ้งกิ๋นกั๋นครับ กับแมลงวันนี้ นั่นก็คือน้ำลำไย เจอกั๋นครับ มาครับ มานั่งปิ้งด้วยกั๋นครับ ก็ใจ๊วิธีนี่ หันก่อครับ ผมซอยแต่เจ๊าเสียบเป๋นไม้เป๋นไม้ ปิ้งอี้เหมาะนะครับ แล้วก็ไส้เฮาก็ต้มมาละเนาะ มันสุกแล้วนะครับ เอามาปิ้งหื้อมันหอมหอมบ่ดาย นี่ ดีนะครับผู้ชม หอมขนาดเลยครับ หอมเม็ดผักป้อม มาท่านผู้ชม ตอนนี้เสียบหมดแล้วครับ แล้วก็ปิ้งไปตวยพ่องละ โอ้ย งาม งามครับท่านผู้ชม พอนี้ มาผ่อนะครับ มาผ่อในต๋าหน้าเต๋าให้เลยก็ได้ ดู คือขนาดนะครับเด้อ สีสันน่ารับประทานขนาด แต่รสชาติยังบ่ได้ชิมเตื้อนะครับ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน เมนูใส้ย่าง สูตรปี้หนานเกิม มา เฮาลองชิมกั๋นสักชิ้นนึ่งผ่อครับ เอาตี้มันปวกออกโฟะๆ เนี่ย ต่อ โอ๊ะโอ๊ะแน่ๆ ครับ โอ๊ะโอ๊ะแน่ๆ ฮ้อน <laughs> อร่อยครับ กลมกล่อม เดี๋ยวขอปิ้งหื้อสุกนักกว่านี้แหมหน่อยครับ เดี๋ยวเฮามาจัดเลยครับ หนึ่งไม้เต็มๆ กับน้ำลำไย
มาครับ มาผ่อนี่ ปัดเถอะเถย ใส้ย่าง ใส้ย่าง หอม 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 น่ากินขนาดครับ สุดยอด มาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ นี่ออกพรรษาแล้วครับ น้ำลำไยก็จัดมาแล้วครับ มื้อนี้นะ กินไปก็ต๋าเหมยไปสักหน่อยนะครับ มาลองชิมกันดูครับ สำหรับใส้ย่าง จากเตาเลยครับ จากเตาเลย นี่ ฟัว ฟัว ฮ้อนขนาดนั้นนะครับ รสดีแต๊ๆ นะครับ สุดยอดครับ เอาละครับ ก็อร่อย จะลง เดี๋ยวจะกินกันให้เสี้ยงไปเลยครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ใส้ย่างของเฮาครับ เอาละครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ่ลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งหื้อตวยนะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ นะครับ อยู่ดีกินหวานกันกู้คนนะครับเน้อ นะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใน EP ต่อไป ว่าจะเป็นเมนูอะหยังจะกินกับน้ำลำไยแหมก่อครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใส้ย่าง ใส้ย่าง